ครับ สวัสดีครับ ผม
สวัสดีค่ะ
พี่ชัชพี่น้ำในช่องก้าวจีจุง ชื่อช่องเราก้าวจีจุงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน แล้วก็กด subscribe อะไรให้ด้วย นะเราจะช่องเราจะแนะนำแบบว่าคนที่อยากหาอาชีพเสริม
อ่า
ที่ตลาดโรงเกลือที่ไหนก็ได้ แต่ว่าหลักๆจะเป็นตลาดโรงเกลือ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดโรงเกลือเหมือนเดิม
ใช่
เราจะเปิดคลิปในรถกันเหมือนเดิมเพราะว่าข้างนอกตอนนี้ฝนตก
ฝนมันเริ่มลง
ไม่ตกมันก็ร้อนสองอย่าง
ใช่ค่ะ
เราก็ไปเปิดกันก็คือว่าวันนี้เรามีสินค้าอย่างหนึ่งที่ว่าสำหรับมือใหม่อยากขายหรือว่าใครที่เริ่มอยากจะค้าขายใหม่ๆ ก็ดูให้เป็นแนวทางแล้วกัน
อืม
คลิปของเราเนี่ยแต่ละคลิปในช่องลองดูให้ดีอ่ะมันจะแนะนำสินค้าว่าส่งเท่าไหร่
อ่า
จะเอามาขายได้เท่าไหร่วันนี้เราจะไปดูเสื้อฮาวายเสื้อฮาวายคือเสื้อประเภทหนึ่งที่มันเป็นเสื้อเชิ้ตผิวๆอ่ะตัวใหญ่ๆฝรั่งชอบใส่เดิน
อ่าริมทะเลอ่า
ชายหาด อันนี้พูดที่เข้าใจนะถ้าใครที่เข้าใจมากกว่านี้ก็คอมเมนต์เอาละกัน
อ่า
คอมเมนต์คุยกันละกันเรื่องเกี่ยวกับเรา
ก็เราสองคนก็มาอัปเดตแล้วก็มา
รา คาส่ง
อ่าใช่ค่ะ
ให้ดูอ่ะไปดูเสื้อฮาวายว่าที่นี่ส่งเท่าไหร่แล้วคุณก็คำนวณว่าเราเอาไปขายได้เท่าไหร่อะไรมันเหมาะขายตามชายหาดทำ
อืม
ตลาดของถมอะไรเงี้ยขายดีเสื้อฮาวายไม่ค่อยมีใครทำนะ อันนี้เป็นคิวของเสื้อฮาวายเราก็จะถ่ายดูโอเค
เดี๋ยวตามไปดูกันอ่า
แค่นี้แหละเดี๋ยวตามไปดูกันว่าราคาส่งอยู่เท่าไหร่ครับ
อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตลาดเบญจวรรณเหมือนเดิมเราก็เดินลงมาจากรถแล้ว ก็คือมาดู ผมเห็นเสื้อฮาวายมันหลายหลายร้านเลย เสื้อฮาวายจะเยอะ นี่ก็เสื้อฮาวายแต่ไม่รู้ราคาส่งเท่าไหร่ ใช่ป่ะเสื้อฮาวายใช่ไหมพี่เสื้อฮาวายอ่ะ นี่เขาเรียกว่าเสื้อฮาวาย ร้านพี่อยู่ตลาดเบญจวรรณ พวกนี้เขาส่งกันราคาเท่าไหร่พี่ ตัวเท่าไหร่นะ ตัว150แล้วไอ้อย่างเกรดธรรมดามันมี เท่าไหร่
โนยกมัด50 บาท
อ๋อ50 บาทก็คือมัด100 ตัว
มัดหนึ่งมี50 ตัว
อ๋อมัดหนึ่ง50 ตัวตัวละ50ก็จะเป็นสไตล์พวกนี้เลยใช่ป่ะ เนี่ยเสื้อฮาวายจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นไซส์ใหญ่ๆผิวๆหน่อย เนี่ย นี่คือเสื้อฮาวาย ร้านพี่อยู่ตลาดเบญจวรรณ ขึ้นมาโซนตลาดเบญจวรรณจะเห็นเลยเนี่ยจะมีหลากหลายเลย มีหลายราคาพูดง่ายๆคือถูกสุดจะอยู่ที่50ยก50 ตัวใช่ไหม อ๋อนี่ร้านเดียวกันเลยใช่ไหมพี่คนละร้าน50 บาท มีหลายร้านเลยนะเนี่ยเยอะมากโหฝนตกเซ็งมาก นี่ก็เหมือนกัน เสื้อฮาวาย มีไซส์ฝรั่งเนี่ยมันจะไซส์ฝรั่ง มีหลากหลายราคาแต่ถ้าถูกสุดยกแพ็ค โหนี่นะเป็นเสื้อฮาวายทั้งแนวเลย คือจะใครจะมาคัดสีไหนก็คัดเอา ส่งเท่าไหร่ส่งประมาณ50 บาทถ้าตัวเกรดธรรมดานะไปขาย100ได้ แล้วก็จะมีส่ง100ส่ง150 บาทนะครับ คัดหรือนับแต่ว่าจะเป็นนับนะก็คือนับไป เสื้อพวกนี้ไม่น่ามีปัญหาก็คือไม่ต้องคัดอะไรมากมาย ให้สีสันสวยแล้วก็เป็นผ้าวิพิว มันมีอยู่ร้านหนึ่งนะตามชายหาดที่ผมเห็นนะ นะไปเที่ยวอะไรวะหาดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่รู้ว่า เสื้อฮาวายเงี้ยเต็มเลยขายดีมากเลยขายตัว200 กว่าบาท มันจะเป็นแบบไซส์ฝรั่ง ไซส์ฝรั่ง2 ล้านแล้วนะเราดูให้2 ล้านละ2 ล้านละ เสื้อฮาวาย ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเลี้ยวไปตรงนี้ก็จะเจออีกประมาณ2 ล้าน วันนี้เราจะถามแค่เสื้อฮาวายถ้าใครที่เห็นอยู่ในคลิปนี้มันจะเห็นเลยว่าของมันมีหลากหลายมากเลย เนี่ยเสื้อกีฬาก็มีเห็นปะ ช่วงนี้ก็มีตุ๊กตาด้วยนะ ตุ๊กตามือสอง ตุ๊กตามือสองนี่จะเป็นยี่ห้อนอกแล้วส่วนมากจะเป็นแบบ ประมาณแบบว่าของแท้ เอ้ยเนี่ย แม่ค้านี่เขาเรียกเสื้อฮาวายใช่ไหม
อ่า
อ๋อของแม่ค้าส่งเท่าไหร่พวกนี้
อันนี้มีหลายราคาค่ะ
ถ้าเกรดธรรมดาเท่าไหร่แม่ค้า
เคยทำน้ำมีราคาตก80 บาท
80 บาทคัดได้อะ
จ้ะ
คัดได้
คัตเตอร์ละ100
อ๋อคัดตัวละ100
จ้ะตอนนี้มอด
อ๋อ คัดตัวละ100ร้านของร้านนี้ร้านคัดได้ อันนี้ไม่ใช่เสื้อฮาวายจะเป็นอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อคัดตัวละ100ถ้านับอ่ะนับก็ประมาณ80 บาทถ้าซื้อเยอะก็ราคาตกลงได้เนาะ
จ้ะตอนนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าช่วงของเข้าใช่ไหม
จ้าจ้า
อ๋อเห็นไหม
ของเยอะก็มีราคาตก80 บาท
อ๋อโอเคโอเคครับผมขอบคุณมากนะแม่ค้า
ค่ะ
นี่เห็นไหมเสื้อฮาวายจะมีเยอะแถวนี้ <laughs> เราจะไปดูอีกสักร้านสองร้าน อันนี้เสื้อฮาวาย เนี่ยเสื้อฮาวายแม่ค้า เจ๊ส่งตัวอะไร
ค่ะนั่นส่งตัวละ100
อ๋อคัดได้ใช่ไหมของเจ๊ คัดได้ไหม
คัดได้ค่ะ
อ๋อคัดได้ตัวละ100แล้วตัวเกรดถูกมีไหมเกรดถูก
ไม่มีอะค่ะ
ไอ้ส่งไม่ถึง100ไม่มีอะอ๋อตอนนี้มีตัวละ100สวยๆเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ ไปดูต่อ อันนี้ก็จะมีหลายร้านนะ ร้านนู้นก็มี โอ้ร้านนี้เสื้อกันหนาวเยอะ เดินแค่แบบในแถวตลาดเบญจวรรณจะแบบว่า กว้างมากอะ พี่ <laughs> พี่ชา <laughs> เดี๋ยวเจอทักทายก่อนเดี๋ยวทักทายก่อน เมื่อกี้เจอพี่เขา สนิทกันรู้จักกันมานานแล้วพี่เขาเปิดกาแฟสดรถเช่า ถ้าเห็นรถเช่าเมื่อกี้ก็ไปดูได้ ไปเช่าได้ใครมา3 ชั่วโมง100ถ้าทั้งวันก็150อ๋อเจออีกร้านแล้วเสื้อฮาวาย <laughs> เจ๊ส่งเท่าไหร่ตัวอย่างเงี้ย
จ้า
เสื้อฮาวายใช่ไหม
จ้า
ส่งเท่าไหร่ครับผม
ตรงวะคะ มันมี200 150
อ๋อเขามี150แล้วแบบถูกๆมีไหมแบบว่าส่งตัวไม่ถึง100มีปะ
ไม่ถึงร้อยไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเกรดของมันใช่ไหม
เปิดหัวพามา
อ๋อเปิดหัวผ้าอ๋อ นี่ก็อยู่ในเขตโซนตลาดเบญจวรรณเลยโอ้แต่ตอนนี้เสื้อกันหนาวเยอะมาก
หนาว
เออ
winter ก็มี
เสื้อฮาวายน้อยใช่ไหมช่วงนี้น้อยไหม น้อยไม่เหมือนช่วงนู้นเนาะตอนนี้เสื้อกันหนาวมาเยอะขายกันเยอะมาก เสื้อฮาวายร้านเจ๊เขาสวยนะสีสันสวยดีพวกนี้จะเป็นแบบยี่ห้อด้วยใช่ไหมเจ๊
พอไม่มีค่ะ
อ๋อนี่คือเธอ
ฮาวายส่วนมากเล่นลายอย่างเดียว
เป็นลายอย่างเดียว แล้วผ้ามันจะผิวๆใส่สบายตัวนะ เสื้อฮาวายผ้าจะดี โอเคก็ส่งตัวของร้านเจ๊ก็จะส่งอยู่150ซื้อเยอะซื้อน้อยก็ลองมาคุยกับเจ๊เขาดูได้ ร้านอยู่ตลาดเบญจวรรณ ขึ้นมาเดินหาก็น่าจะเจอนี่อาคารอะไรไม่รู้อาคารอะไรครับเจ๊
อันนี้เหรอ อันนี้มีแต่เบอร์192/28
อ๋อ192/28ก็ดูตรงหัวเลขที่เอาแล้วกัน เจ๊อยู่ห้อง 192/28
ข้าวมอไซค์อ่ะ
ตรงหน้าโมไซค์เข้ามาในซอยเลย 192/28
แจ
มาทางกาแฟสดรถเช่าถ้าเกิดว่าเจอพี่เขาก็เลี้ยวเข้ามาตรงซอยปุ๊บ จะมีอยู่ซอยกลางๆซอยแรกเลย นี่นะ ดูต่อ พอเดินออกมาตรงนี้ก็เป็นเสื้ออีกประเภทหนึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายแล้วถามให้ดู แล้วผมก็จะถามตุ๊กตาให้อีกด้วย แต่ยังไว้รอเที่ยวหน้าเที่ยวนี้ฝนมันตกอ่ะ ดูดิ ฝนตกยิ้มยิ้ม ฝนตกก็เลย สำหรับเสื้อฮาวายก็อย่างที่เห็นจะมีตั้งแต่ ถ้าเป็นเสื้อฮาวายมันจะเป็นแบบผ้าผิวๆแล้วก็ สีสันแต่ว่าจะไซส์ ใหญ่ จะเป็นแบบไซส์ใหญ่มากกว่า ไซส์ใหญ่กว่าไซส์มันจะใหญ่ๆมันจะไม่เหมือนเสื้อเชิ้ตที่ขายกันตลาดนัดบ้านเราที่เข้าใจนะ ก็คือมันจะเป็นแบบ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะตัวใหญ่ๆผิวๆแล้วก็จะขายตามสถานที่ท่องเที่ยวฝรั่งจะชอบซื้อ ประมาณนั้นแหละ คนไทยบางคนถ้าตัวใหญ่ๆก็จะชอบซื้ออยู่ มันจะส่งอยู่ที่ตลาดโรงเกลือก็จะส่งอยู่มีตัวไม่ถึง100ก็มีแต่มันยกแพ็ค50 บาท50 บาทก็จะ ยก50 ตัวก็เพิ่งไม่กี่ตังค์55 25 2,500ไปขายได้ตัวละ100เสื้อพวกนี้ไม่น่ามีปัญหาไม่ต้องคัดก็ได้ คัดรูปแบบคัดไซส์ไปก็ได้ดีสุดแล้วก็จะมีแบบคัดก็มีตัวละ100ก็มีอย่างที่ดูในคลิปนะแล้วก็เบอร์โทรผมไม่ได้ขอให้ลงให้เพราะว่า ขอเบอร์โทรแล้วถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่มีประโยชน์ก็คือ ยังไงเที่ยวแรกก็ต้องวิ่ง มาดูเองแล้วมาขอเบอร์โทรเองดีกว่า มีตั้งแต่150ก็มีก็จะสวยจะสีสัน จัดจ้านขึ้นมานิดนึง แล้วก็มี200กว่าก็มีก็ไม่เข้าใจถ้า200กว่าเราจะไปขายอะไรวะ <laughs> เรื่องพูดยาก เอาก็เอาถูกๆไปแค่นั้นเองขายผสมผสานกับเสื้อผ้ามือสองตามสถานที่ท่องเที่ยวก็น่าจะพอขายได้ ไม่ได้เป็นอาชีพหลักนะเอาไปขายผสมผสานกันได้ก็โอเคละเสื้อฮาวายก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก็คือที่ตลาดโรงเกลือมีหลายร้านก็จริงแต่ว่าฝนมันตกพรำๆเนี่ยถ้าตอนนี้เห็นฝนมันจะลงพรำๆๆก็ถ่ายดู 3-4 ร้านก็ พอเป็นแนวทางแล้วกันสำหรับ มือใหม่อยากขายหรือใครอยากจะมีอาชีพเสริมอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองดู พี่น้ำไม่ลงจากรถเลย ก็ โอเคแค่นี้แหละถ้ามีสินค้าอะไรที่น่าถ่ายผมก็จะถ่ายดูอีกอันนี้เป็นเสื้อฮาวายราคาส่งโอเค ครับผมครับสวัสดีครับ